ด้วยนะคะพบกับช่อง เค เอ็น สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กันค่ะทุกคนยูฮู วันนี้นะคะเรานะคะก็จะไปแคมป์กันค่ะทุกคน
เล้งไหม
เอาไปแบบเล้งเลยเล้งโกเนาะ คงจะไม่ว่าอะไรนะคะเล้งโก
คือเรานะคะก็จะไปแคมปิ้งนั่นเอง
คลิปนี้นะคะก็อยากตัดแต่ก็ต้องได้ตัดเนาะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอว้าไปตอนที่เรา เจอกันหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ
ตอนนี้นะคะเราคะเข้าสู่แมปวิ่งกันค่ะทุกคน
มันเรียกว่าแบบวิ่งเหรอ
ไม่รู้แมปอะไร แต่มันเป็นแบบโซนเตรียมพร้อม
ชอบโซนนี้
เพราะว่ามันได้วิ่งเล่นกันนะคะคงจะไม่ได้มา อยู่ไม่นิ่งนะเราเนี่ย ไม่ใครล่ะ
นี่เราอยู่ได้ชุดนี้ค่ะทุกคน
มีกันใช่ไหม
โอเคครับผม
เข้าสู่โหมดตก สว่าง เรานะคะก็จะไปที่ พีคกันค่ะ เราก็จะไปแคมป์
บนหลังคาบ้านนั้น
หรือว่าไปฆ่าดีจะได้ชัวร์
เอาเอาของ
บนแผ่นป้ายไหมคะทุกคน
ทำไมไม่จะกดเลย
ก็คือถ้าเราอยู่บนหลังคาตัวนี้นะคะวงนะคะไม่รู้ว่าวงเต็มใจหรือเปล่าเนาะ นี่เห็นไหม คุณเห็นคุณไหมคะ นี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือบอกไว้ว่าคลิปนี้นะคะก็จะไม่มีชมพูอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าขี้เกียจ ขี้ขี้เกียจพาเพื่อนมาเพราะว่า เวลาโทรกันแล้วแล้วมันจะแบบค้าง
แล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงชมพูด้วยนั่นเอง
ๆแต่คราวที่แล้วได้ยินเสียง หรือเปล่าคะทุกคน
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอกขนาดเราโทรทางไลน์กันแล้วนะ นี่
คือชุดเรานะคะก็ไปสุ่มมาจาก Lucky Royale
สวยไหมเราไม่ชอบใส่ที่แบบปิดหน้าเลยเพราะว่ามันดูไม่สวยหนูไม่ชอบ
เดี๋ยวรอจนวงมานะคะเราก็จะมาถ่ายอีกที
ขอ ขอบคุณนะคะที่คนติดตามเรามาตลอดเลยอะ ทุกคนเห็นคนไหมเดี๋ยว เมื่อกี้คนอยู่ประมาณสักตรงไหนนะ ทุกคนนั้นถังแดงหรือเปล่า
อุ้ยทุกคนไม่เสื้อขาวอ่ะ นั้นเห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงตรงที่เขาเขาโชว์พอดีเลย
โอเคงั้นไปดูตอนที่วงมาแล้วกันนะครับผมไป ตอนนี้นะครับผมก
ว็ วงไม่เต็มใจที่จะมาเลยค่ะทุกคน เนี่ย
สิบเจ็ดคนแล้วนะครับผมแล้วก็
เห็น ไวมากจากห้าสิบเหลือสิบเจ็ด
ก็นี้เลยครับผม
นี้เห็นยัง
นี่ไงวงวงมาแล้ว
นั่นไงวง
วงมาแล้วนะคะ
วงมาแล้ว เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ทุกคนคือเราจะบอกอะไรให้ทุกคนด้วยนะคะว่านั่นไงทุก ก็คือ เวลาเราจะไปแคมป์อะทุกคน มันจะลงไม่โดนแผ่นป้ายทุกครั้งเลยบางครั้งก็โดนใครเคยยิงเข้าหัวบ้างช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ ว่าเรายิงได้สองสามครั้งหรือไม่ก็สิบสิบครั้งค่ะ
ได้เห็นคนตรงนั้นไหม
หายไปแล้วค่ะทุกคน หายไปแล้ว
มันน่าจะอยู่แถวๆบ้านนี้
บัน
นะคะ
ตอนนี้หน้ามันน่าจะหนีได้ไม่ไกล
อุ้ยตอนนี้โดรนบินมาแล้วก็
นั่นนั่นนั่น ทุกคนเราหลบไม่ได้อะ โดรนบิน โดรนสามารถยิงเราได้ไหมอะ
ไม่ได้
โดรนไม่เห็นแล้วก็โดรนก็หายไปค่ะทุกคน
โอเค warp กัน ตอนนี้นะครับผมก็
ทุกคนเห็นวงเออตัวนั้นไหม
สิบ
คนแล้วค่ะ สิบ ทุกคนว่าเรา เสียงอะไรอ่ะทุกคนได้ยินเสียงไหม ตึกตึก เราเกาะกองไฟเลยไหมคะทุกคน เราว่าวงเป็นใจให้เราเหลือที่หนึ่งไหม อย่าลืม ห้ามโกงนะคะทุกคนห้ามโกงให้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะห้ามโกงนะว่าเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ห้ามโกงนะคะทุกคนย้ำนะว่าห้ามโกงนะคะ